ผลการแข่งขันแบดมินตันคุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน2025 รอบชิงชนะเลิศประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลุนุเคราะห์ กับเฟรมสุชราเปียวสามพราน คู่มืออันดับหนึ่งของรายการคู่มือ3ของโลก ชนะทอมกิเซลกับเดฟเฟนเดลูคู่มืออันดับ2ของรายการคู่มือ5ของโลกจากฝรั่งเศส 2-1 เกม 21-18 14-21 21-18 บาสกับเฟรมคว้าแชมป์คุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน2025 เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ 2 และเป็นแชมป์ที่ 7 ของทั้งคู่ ได้รับเงินรางวัลประมาณ 1,219,000 บาท ส่วนรองแชมป์รับไป 586,000 บาท ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มืออันดับ 3 ของรายการมือ 9 ของโลก ชนะเกกอเรมาซิกาตุนจุงมือ 11 ของโลกจากอินโดนีเซีย 2-0 เกม 21-16 22-20 เมรัชนกคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวซึ่งเป็นแชมป์ที่ 2 ของปี ได้รับเงินรางวัลประมาณ 1,157,000 บาท ส่วนตุนจุงรองแชมป์รับไป 586,000 บาท ส่วนประเภทชายเดี่ยวจากญี่ปุ่น โคไดนาโรกะมือ 10 ของโลก ชนะเคนตะนิชิโมโตะมือ 13 ของโลก 2-1 เกม 21-11 10-21 21-15 ประเภทหญิงคู่ เพอร์ลี่ตันกับทีน่ามูราลิทารันคู่มืออันดับ 1 ของรายการคู่มือ 2 ของโลกจากมาเลเซีย ชนะลินอิวานากะกับเคนากานิชิคู่มือ 7 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-0 เกม 22-20 21-19 ประเภทชายคู่ คิมอนโฮกับโซซึงแจคู่มืออันดับ 1 ของรายการคู่มือ 1 ของโลกจากเกาหลีใต้ ชนะฮิโรกิมิโดริกาวะกับเคียวเฮยามาชิตะคู่มือ 29 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-1 เกม 20-22 21-11 21-16